ผมตลกดักแด้เชิญยิ้มครับ <laughs> แน่ นึกว่าหายไปไหนแล้ววันหวยออกไง วันนี้หวยเข้า ไม่ <laughs> เป็นไรอ่ะนี่ ออกเจ็ดศูนย์แล้วไงเนี่ยถูกกันอ่ะ ซื้อกระชายเมื่อวานเนี่ยกำละยี่สิบเนี่ยมาขายหน้าบ้าน พอเราจะออกไปตลาดมันก็ พอดีมาขายหน้าบ้านซื้อเว้ยยี่ยี่สิบซื้อไปสิบกำสองร้อยเนี่ย <laughs> เลยจะมาปลูก ก็ไม่ได้ดูเขาปลูกไงจะทดลองมาปลูกนะ แต่มันมีวิธีเดี๋ยวมันขึ้นจริงๆเดี๋ยวท่านดูดิอ่ะ นี่นะ ผมก็ เนี่ยแกะแกะเป็นแว่นอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็จิ้มไปที่ดินเนี่ยเนี่ยตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเออนี่พอเห็นหน่อย หนึ่งนี่ ผมทำเงี้ยนะไม่รู้นะมันเคยขึ้นอ่ะผมทำเงี้ยมันเคยขึ้นอ่ะ ไม่รู้เขาปลูกได้เง่าด้วยอะไรกันแต่ผมก็เอาดินผง ถือว่ามันมีวิตามินหน่อยนึงอ่ะใส่ไป นี่ อ่ะสองนี่ นี่สองนี่ขุดนี่เลย เห็นกันไหมล่ะ เนี่ย ยัดไปให้มันมิดนะไม่รู้นะตามภาษาผมนะ ไอ้ดินเจ้านี้รู้สึกมันจะมีวิตามินหน่อยมีปุ๋ยหน่อยแต่ว่าเรื่องจริงอะผมมีปุ๋ยผมมีปุ๋ยคอกอยู่แล้ว นะ อ่ะ อ่านี่อีกทีนึง อ่ะตรงนี้อีกทีนึง ใส่ไปเนี่ยซื้อ อ่ะ อ่ะกบไว้ อ่ะ เนี่ยรดน้ำรดเลย สามสี่วันรดน้ำทีไม่ต้องแฉะมาก ยังเหลืออีกเหลือเดี๋ยวปลูกต่อ ปลูกต่อเดี๋ยววิดีโอมันหมด นะ ทีนี้ว่า กระชายอะสองร้อยไอเนี่ยถุงละห้าสิบบาทนี่ขิง ขิงที่แกงอะนะ ทีนี้ทำไมบอกเวลาเป็นแล้วค่อยไปซื้อมันมีแต่อ่อนๆเรื่องจริงอะเขาต้องใช้เง่าหรือว่าแก่ๆใช่ไหมผมก็ไม่รู้นะอ่ะมันจะมีคุณภาพหน่อยตามความรู้สึก นี่ เมื่อกี้ขิงนี่ข่า ข่านี่เขาอ่อนๆมาขายเพื่อแกงข่าไก่นะต้องกินมันมันถึงจะอ่อนแต่เราทำยาเนี่ยเผื่อปุ๊บปั๊บมันเป็นโควิดเข้ามาล่ะ ใช่ไหม เผื่อหาหมอไม่ทันโรงพยาบาลก็ไม่ทันเนี่ยดูแลตัวเองก่อนแล้วค่อยว่ากันนะ โอเค ก็เนี่ย สามร้อยเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะซื้อลอตเตอรี่เลยสามใบเลยนะแน่ <laughs> แหมดีใจถูกวันที่หนึ่งเนี่ย แบ่งกันบ้างเลยบ้า ไม่รู้ถูกเปล่าเนี่ยอยู่ในกระเป๋าเนี่ยไม่รู้ถูกกระเป๋า ใบเดียว อ่าซื้อใบเดียวพองวดนี้ไม่มีเลขเต็ง แต่ว่าเลขนี้มีตะกรุดอาจารย์ออสวัดสายไหม นี่ เมื่อกี้เพิ่งปลูกไปใช่ไหมเดี๋ยวคุยแล้วเถอะนี่ นี่ครั้งที่สามแล้วนะนี่ดูครั้งที่สองเนี่ยเนี่ยต้นขนาดนี้ครั้งที่สองนะนี่ประมาณสองเดือนตีไว้สองเดือนไม่รู้ถึงปะ นี่ ตีไว้สองเดือนครึ่ง นี่ปลูกครั้งแรกเลย อ่าเอาสิเอาสิอ่าอ่าอ่าจะจะชามาซิลอนเดี๋ยวจะหาว่าบ้าไปจริง มันต้องชอบนะ นะ ต้องชอบ โควิดมาเนี่ยเราได้รู้ตัวยาไทยหลายอย่างนะนะ ไอ้น้ำส้มสายชูเนี่ยนะ ครึ่งขวดกับน้ำสองลิตรครึ่งเนี่ยต้มให้เดือดแล้วดมก็ยังมีคุณค่า เรื่องจริงผมคนชอบสมุนไพรแต่ก็ไม่ได้รู้ไม่ได้ไปศึกษาก็เล่นตลกอะเนาะ ไม่รู้จะไปศึกษาที่ไหนเดี๋ยวดูเทปเดี๋ยวหมดคุยเพลิน กูได้รู้คุณค่าหลายอย่างเลย โอ้โหเรื่องจริงไอ้โควิดมาเนี่ยหลบให้ดีแล้วอย่างเขาบอกว่า ต้องกินเจแล้วโควิดมันจะไม่ไม่ทำลายเรา เอาไปศึกษากันดูกินเจ จริงกินไงไม่รู้กินเจแล้วกันมันไม่มีเนื้อสัตว์ในร่างกายโควิดไม่มา ไม่รู้นะเอาตามภาษานะ เออ เดี๋ยวเทปจะหมดแล้วนี่กี่นาทีแล้วล่ะเอออามองขอให้มีความสุขความเจริญดักแด้ เชิญยิ้มครับรายการเกษตรพาเพลินตกเย็นก็มีโฆษณาสินค้าครับรายการเย็นๆนะไลฟ์สด ก็มีอุปกรณ์พร้อมมาแต่ว่ากดไลค์ไม่ค่อยเป็นเย็นๆเนี่ยไลฟ์สดอ่ะแล้วเดี๋ยวว่ากันใหม่ใครมีสินค้าอะไรมาบอกได้ไม่เอาตรงไม่เอาตังค์หรอกส่งมามีรูปภาพก็ส่งรูปภาพไม่มีรูปภาพก็ส่งของห่อมานะแล้วก็กลับคืนไม่กลับคืนผมก็นั่งกินที่ห้องส่งอ่ะแน่ <laughs> สวัสดีครับร่ำรวยร่ำรวยเฮฮาปาร์ตี้อย่าไปเครียดครับเครียดไม่ได้นะฮะ ผมรู้เลยสภาพตอนนี้มันเครียดเพราะโรงพยาบาลมันไม่มีโอ้โห ไม่มีใครช่วยใครได้หรอกช่วงนี้ต้องช่วยเหลือตัวเอง มันเป็นทั้งโลกทั้งโลก ซื้อลอตเตอรี่ไว้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ <laughs> เจ็ดศูนย์แดกละเอียดเลย